ครับขณะนี้พระมาแล้วนะครับ สำหรับวิธีการตักบาตรนะครับที่นี่ เขาจะให้ถอดรองเท้านะครับจะไม่ให้ใส่รองเท้าเลยนะครับ ก็จะมีประชาชนมารออยู่ตามข้างทางนะครับ บรรยากาศก็จะมีหมอกเต็มไปหมดเลยเห็นไหมฮะ พระองค์แรกนะครับสังเกตว่าพระองค์แรกจะไม่เปิดบาตร นะครับพระองค์แรกท่านจะไม่เปิดบาตร เราก็จะใส่ในส่วนของ พระ รูปต่อไป นะครับ จะมีหลายรูป นะครับคนที่เข้ามาที่นี่ นะครับก็จะมาได้รับบรรยากาศด้วยมาได้ ทำบุญด้วย นะครับก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นความสุข ทางใจนะครับที่เราสามารถที่จะสร้างขึ้นมาได้ นะครับจากการท่องเที่ยวนะครับสังขะบุรีนะครับเป็น อำเภอหนึ่งในจังหวัด กาญจนบุรีนะครับแล้วเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งหลังจากที่เราตักบาตรกันแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพา ทุกท่านนะครับไปทานโจ๊ก นะครับโจ๊กมอญแท้ๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะ ไปดูสะพานมอญช่วงเช้าๆกันด้วยนะครับว่า มันสวยงามขนาดไหนนะครับ